โอ้โหอาจารย์ครับ โอ้โหเจ็บข่าวมันอันตรายมากผมแทบช็อกเลยครับอาจารย์เนี่ย
ไม่มีอะไร ทำไมมีอะไรเหรอ
ครับข่าวที่มันยิงกันเนี่ยไอ้นี่หมู่บ้านเราเนี่ยครับ
ทำไม
โอ้โห
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับคุณด้วยตื่นเต้นนักนะ
ไม่รู้ผมรู้จักมันครับ
อ๋อรู้จักด้วยเหรอโอ้โห
ใช่ครับโอ้โหเกือบมีเรื่องกับมันครับ
จริงมีเรื่องด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โชคดีนะ
โอ้โหมันถูกยิงตายครับอาจารย์
เอาเลย
ครับ
โอ้แล้วคุณจะมาตื่นเต้นด้วยเหรอ
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับ
ก็บอกให้ฟังนะ7 วันอันตราย7 วันนี้ต้องระวังนะ
ครับ
เพราะว่าดาวมันอาทิตย์นะดาวต่างๆมันย้ายอ่ะดาวจันทร์ย้าย ดาวอารมณ์มันเปลี่ยนแปลง
อืม
มฤตยูก็ย้ายนะเนปจูนก็ย้าย อารมณ์คนมันแปรปรวนง่ายเข้าใจยัง
อืม ครับครับ
คนที่มันไม่เคยโกรธใครไม่เคยอะไรมันเกิดหมั่นไส้อยู่เฉยๆอ่ะระงับอารมณ์ไม่อยู่
วันอันตรายนี่หมายถึงช่วงนี้หรือว่าต่อไปครับ
7 วันหมายถึงว่าอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์เพื่อเกิด7 วันนี้ต้องระวังหมดทั้ง7 วันเลย
โอ้
มันเป็นเดือนไม่ใช่วัน7วันอันตราย
แล้วครับ อ๋อ
รู้ไหมเนี่ยคุณเกิดวันอะไร
วันเสาร์ครับอาจารย์
นั่นแหละเนี่ยก็ต้องระวังเสามันย้ายด้วย
เสาร์ย้ายด้วยโอ้โห
อาจจะถอนรากถอนโคนเลยนะ
โอ้ไม่ดีนะไม่ถูกยิง
อาจจะถอน
ครับ
เสาหนี
เฮ้ยเหรอครับ
แม่คุณตื่นแตกตื่นอะไรกันนักหนาเนี่ย
อ๋อพอดีผมเป็นพวกจิตใจอ่อนไหวง่ายครับ
อ่อนไหวง่ายโอ้โห
ครับ เจอผู้หญิงก็ไม่ไหวแตกง่ายครับ
เหรอ
ครับ
เป็นอย่างนั้นเลย
หัวใจแตกสลาย
โอ้โห คุณนึกว่าจะบ้านแตกสลายขานี่จิตใจคุณแตกสลาย
ใช่ครับและอาจารย์จะมีวิธีแก้ไหมครับไอ้ที่ดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ย
อ๋อดาวใหญ่ย้าย
แก้ดวงนะครับไม่ใช่แก้ผ้า
บ้า คุณจะไปแก้อะไรนักหนาผมจะบอกให้ฟังนะ
ครับ
พอดาวใหญ่ย้ายมันจะเกิดภาพใหญ่ๆทั่วโลกเลย
อ๋อครับ
เช่นแผ่นดินไหว
อืม
ภัยธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็พายุมั่งอะไรบ้างอุบัติเหตุรถชนกันใช่ไหม คนทะเลาะขัดแย้งกันอารมณ์เสียง่ายเพียงแต่ว่าเรามีสติ
อืม
ทำใจเย็นๆ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องของเราก็อย่าไปยุ่งใช่ไหม
อืม
เราจะขับรถขับราจะไปไหนนอกบ้านก็ ระวังหมายถึงว่าให้รอบคอบอย่าประมาทให้สุขุมไว้ใครมันเฉียวมันยังไงมันฉปาหน้าก็ปล่อยมันยิ้มมันบอกว่าเองไปเถอะเดี๋ยวจะไปเก็บนาฬิกาใช่ไหมจะไปหยิบกระเป๋ามัน
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมคุณอย่าไปตื่นเต้นอะไรกันนักหนา
อืม
มันทั้งโลกแต่ว่าตัวเราเองต้องมีสติ
ครับ
เข้าใจยัง
อ่า
มีสติแล้วจะมีสตังค์
ต้องคิดบวกไหมครับอาจารย์
อ้าวก็ถูกต้องสิ
เอางี้ผมมันใส่ผมมาผมก็ต้องบวกมาเลยนะครับ
แจ๋วเลยจะได้ไปเยี่ยมโรงพยาบาล
เอาละครับ
บ้าแล้วจะไปบวกกับลงรถมอเตอร์ไซค์มาจะไปบวก
อ๋อ
คิดบวกหมายถึงว่าเราคิดในสิ่งที่ดี
อ๋อครับ
ไม่ได้คิดในทางลบในสิ่งที่ชั่วร้าย
ครับผมแหม
บวกให้มันเป็น
ครับผมแหม
นี่คุณยังบวกแล้วคุณนักหนาเนี่ย
เมื่อแหมมันผมคบวัยรุ่นเยอะมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อคุณวัยรุ่นเหรอเนี่ย
ครับ
รุ่นตอนไหน
รุ่น 90ครับ
เขาเรียกว่าวัยรุ่นตอนปลาย
เอาไว้รุ่นดันฟ้า
เตรียมแย้มแล้ว
เอาละครับ
รู้ไหมแย้มอะไร
เอาแย้มเลยครับ
แรงแย้มอะ
แลกแย้ม
แย้มฝาโลง
อ๋อ
แม่จริงๆอะนะ
ครับผม
คุณเป็นคนยังไงไม่เข้าใจนะ
ผมเนี่ยนะ
อารมณ์คุณดูมันจะดีนะแต่บางทีมันดูปั่นป่วนอะ
ครับ ใช่ครับบางทีก็แปรปรวน
แปรปรวนด้วย
อ่อนไหว
อ่อนไหว
กับเพศตรงข้ามครับ
โอ้นี่ผมมาเจอคุณหลายครั้งนี่นะ
ครับ
คุณหนีไม่พ้นใต้สะดือเลยนะ มันเป็นอะไรกันเนี่ย
สะดือทะเลป่ะครับอาจารย์
สะดือทะเลโอ้โห
ครับ ผมชอบดำน้ำครับ
เอ้คุณเนี่ยนะชอบน้ำอ่ะโอ้โห
ครับ
มีคำคมดีนะผมว่าคุณจะเป็นนักไอ้พวกเนี่ย นักพูดนักอภิปรายนะนักโต้วาทีนะ
อ๋อได้ได้
เข้าท่าแต่ก็เป็นผู้แทนดีนะเป็นสสเนี่ย
ครับ เอาละครับอ๋อ
มันสภาปั่นป่วนไหม
ใช่ครับสภาต้องแบบ สายหื่นเยอะด้วย
เหรอ
สภาเดี๋ยวนี้ครับ
สู้ชูชีพได้ไหม
อะไรนะครับ
ชูวิทย์อ่ะ
ชูวิทย์นะโอ้ชูวิทย์นั้นเขาเจ้าพ่อแล้วครับเอาแล้วถ้าผมสายมูนี่ผมจะรอดไหมครับอาจารย์
มูเหรอ
ครับมูนะ
มูอะไร
มูเตลูครับ
โอ้
แหมอาจารย์นึกว่ามูรินโญ่เหรอครับ
โหมูเตโล โอ้โหคุณจะไปเล่นพวกอะไรสายมูกับพวกไอ้คาถาอาคมเหรอ
ใช่ครับ
ไสยเวทไสยศาสตร์เหรอ
ครับ
โอ้โหไม่เหมาะนะหน้าตาไม่ให้
ไม่ให้ครับ
คุณต้องมีหนวด
โอ้โหมีหนวด
ต้องไว้หนวดหน่อยแล้วก็โกนหัวหน่อย
ครับ โกนหัวด้วยโอ้โห
อ้าวเอาจะแลดูขลังไง
ผมไม่ได้ครับเพราะ
ทำไม
สาวๆติดอยู่ทรงเนี้ยครับ
อ๋อแล้วสาวติด
ครับ
คุณนี่เป็นคนค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะใช่ไหมใครอยู่ใกล้คุณนี่ก็ผมว่าจะเพี้ยนตามคุณเลยนะ
ครับผม อ๋อ
ผมดูแล้วก็ผมว่าจะคุยกับคุณนานๆเนี่ยผมจะไปเรื่อยนะ
ครับผม
ชักจะเพี้ยนมันเหมือนกันนะครับนะ
ครับ
เอายังไงก็เข้าไว้เข้าวามีสติอารมณ์บ้างนะ
ครับครับได้ครับอาจารย์
อย่าไปดูอะไรมันมากนัก
ครับ
เห็นชอบดูอะไรนะเคยนะ
ดูพวกอะไรนะครับ
ไอ้คลิปอะไรนะ
คลิป อ๋อ AV หนังเนี่ยนะครับ
<laughs> ผมไปดีกว่าอยู่กับคุณแล้วเนี่ยอันตราย
ครับ ครับผม